สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูสวนแตงโมกันนะคะ ตัวนี้คือแตงโมที่เราปลูกได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ สังเกตดูว่า พื้นรอบข้างนะคะ รอบข้างแปลง จะเรียบนะคะ เพราะว่าเรามาเคลียร์พื้นที่แล้วนะคะ เพื่อรอลูกแตงโมที่จะออกผลนะคะ เพื่อไอ้ลูกแตงโมจะได้สวยค่ะ เราทำพื้นให้เรียบแบบนี้ โดยการไถปั่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเรียบแบบนี้ นี่เราปลูกกันทั้งหมด8ไร่นะคะ มาดูแตงโมที่เราลงแปลงได้หลายวันแล้วนะคะ แตกยอดแล้ว สวยค่ะ แตกได้สวย เราใส่ปุ๋ยกันแล้วนะคะ รอบหนึ่ง ในหญ้าขึ้นแล้ว เราก็จะถอนหญ้าบางส่วนนะ คือถอนไปเรื่อยๆค่ะ มีเวลาก็มาถอนหญ้านะคะ อันนี้ตอนเช้ายังมีน้ำค้างอยู่ อากาศสดชื่นนะคะ สำหรับใครที่เริ่มปลูกใหม่ๆนะคะ เราต้องมาดูทุกวันค่ะ ต้องมาเข้าสวนทุกวันนะคะ ชาวสวนต้องดูทุกวัน ว่ามีแมลงมีอะไรหรือเปล่า จะได้แก้ไขได้ทันนะคะ นี่นะคะ เรียบทุกแถวค่ะ เราก็จะพามาดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะทำยังไงต่อ แล้วฝากติดตามด้วยนะคะ